สวัสดีครับ อยู่กับผม Monkey D ART วันนี้เราอยู่กับเกมสารไทยนะครับ เห็นมันขายใน Play Store นะครับ ในราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อยากจะรู้จริงๆเลยว่ามันคือเกมอะไรก็เลยซื้อมาลองเล่นดูนะครับ เป็นเกมคนไทยด้วยนะ นี่ ไม่พูดช้าทำเพลง ผมปรับอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่น ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงกับ First Mission มีให้ลงแต้มสถานะ เอ่อ เอาสมดุลก่อนไหม เพราะว่าเราไม่รู้อะ โอเค ตั้งชื่อหน่อย เอาเป็นชื่ออะไรดี อ่า สารไทย แตงไทย อาร์ไทย โอเค ทรงผม เอ่อ โอ้โห มีแบบจุกๆด้วย เอาแบบปกติแล้วกันนะ เอาแบบเป็นเนนๆหน่อยแล้วกัน โอเค อ่ะ ลองเล่นหน่อยแล้วกัน ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรกันแน่ และนี่ก็คือครั้งแรกที่ผมได้ลองเล่น โอ้ นี่ปีใหม่แล้ว เราทำอะไรดีๆนะ นี่เป็นเช้าที่ดีเลย ลองดูในตู้ดีกว่าว่ามีอะไรกินไหม อ่า เดี๋ยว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  อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มีต่อยเหรอ อันนี้กระโดดได้ด้วย เออ มีเสียงเฟก มีเสียงอะไรไม่รู้ว่าดังเกินไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวปรับลงหน่อยแล้วกัน มาดูเกมก่อนเลย โอเค อะไร เวลาผ่านไป เก้า ชั่วโมงแล้วยังไม่ทำอะไรเลย ต่อเติมบ้านด้วยไม้กระดาน แล้วก็เหล็กคุณภาพสูง แล้วก็ตะปู แล้วนี่อะไรเนี่ย เออมันเป็นขนมปังนะ ที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาแต่เรามีห้าเนี่ย ใช่ไหม อันนี้คือมีดสั้นกล้วยหอม ทำอะไรได้ งงไปหมดแล้ว เล่นครั้งแรกเลยเนี่ย งงไปหมดเลย นี่อะไรเนี่ย คือเก็บเข้าคลังใช่ไหม ไม่เอา ไม่เก็บ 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 โอ้ ไม่มีอะไรกินเลยแฮะ อ่ะ ต้องกดว่าไปละ มันก็มีแค่นี้อะไรนะ อ่ะ อันนี้คือต้องออกไปข้างนอก คือเกมมันมีมานานแล้วนะครับ เห็น เห็นอยู่คุ้นๆตาแต่ก็ไม่ได้อยากลองซื้อมาเล่นดู เออ ครั้งนี้แบบ เออ ลองซื้อมาเล่นดูหน่อยว่าแบบกำลังเบื่อๆเหงาๆอะไรเงี้ย พื้นที่แถวนี้ก็น่าจะปลูกผักนะเนี่ย แต่หญ้ารกไปหน่อย ต้องเอามีดมาตัดหญ้าบ้างละ ลองเอามีดมาอะไรนะเมื่อกี้ ไม่ทัน นี่ใช่ไหมมีดสั้น อ่า นี่คือเราสวมใส่แล้วเนาะ ก็ผมไปกดไอ้ตัวปุ่มไอ้ขวาล่างอะเห็นไหมไอ้ตัวสต็อปเนี่ย นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ทุบโคตรแรง แล้วพวกนี้รกจังแต่ก็จัดการได้ไม่ยาก นี่อะไร รายการภารกิจไม่มีอะไรทั้งนั้น โอ้ มีทิมหญ้าอย่างเงี้ยเหรอเนี่ย เหมือนเกม เกมฟาร์มนะใช่ไหม โอ้โห มีคิริคอนด้วย คิริคอนจะจอสั่นเลยเหรอ โอ้ ใช้ได้เว้ย แล้วมันให้เราทำอะไรอ่ะ โอ้ อย่างเงี้ยผมว่าผม อัพพวกความไวก่อนดีกว่าไหม ว่านี่อะไรเนี่ย คุณไม่ได้เป็นเจ้าของที่นี่ สิ่งที่คุณวางอาจจะสูญหาย ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย คุณต้องการซื้อที่ดินแห่งนี้ในราคา แปดแสนหก ไหม แล้วมีอยู่พันหนึ่ง อันนี้สการะความสุขบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมว่าผมต้องอัพความเร็วว่ะ ความเร็วน่าจะมีส่วนในการที่จะวิ่งนะ แล้ว แล้วมันให้เราทำอะไรเนี่ย อ่ะ กระโดดเป็นมาริโอเลย เอางงครับ มี มีอันนี้ด้วยนะ ประสบการณ์ อ่ะ ลอง ลองตี เลเวลสองหน่อย ว้าว เนี่ยเราเลื่อนระดับแล้วนี่นะ คือผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันช้าๆเนี่ย มัน มันน่าจะติดหญ้าแหละ มันเลยเดินช้า โอ้โห ระบบ ระบบตีต่อสู้มันเป็น มัน เหมือนนั่นนี่นะ Stardew นะ นะ เออ กลับ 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 อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย คือ อันนี้คือบริเวณบ้าน มีมีด <laughs> ตอนนี้เป็นชาวนาไปแล้ว มัน มันเดินช้ามากเลยอะ เดี๋ยวลงไปทางขวาดูนะ เมื่อกี้ไปทางซ้าย ให้เราทำอะไรนะ อันนี้คือบ้านของเรา ใช่ไหม อ่า อ่า นอน เพราะว่ามันมืดแล้ว อ่ะเช้าวันต่อมาดูซิมีอะไรเปลี่ยนไป เราไปกี้มืดอย่างไวเลย อ่ะไปกี้ไปทางซ้ายนะลองไปทางขวาดู นี่อะไรเนี่ย คุณการ ขายผลผลิตทั้งหมดเลยไหมไม่อะ นี่อะไรอ่ะ อ่านี่นี่ไปทางนี้ได้ อันนี้น่าจะเป็นทางต่อละ อืมลองเดินไปดูในหมู่บ้านทางขวาดีกว่า เขาบอกให้ไปขวานะแต่ไปกี้เห็นหอยทากมันน่าจะตีได้นะ โอ้โห แล้วมันตีเราคือไหม หิวจังเลยนะโอ้โหโดนตีทีละสาม ทำไมมันทรมานขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเดินไปทาง หมู่บ้านก่อนรู้สึกว่าจะสู้มันไม่ได้นะเนี่ย อ่ะเข้ามาในหมู่บ้านละ นี่คือหมู่บ้านที่น่าอยู่นะสงบเงียบดีจังเลย เฮ้ยเจ้าหนูอาร์ตไทยมาพอดีเลยข้ากำลังคิดถึงเจ้าพอดีเลยแล้วที่บ้านน่ะเป็นยังไงบ้าง ถ้าว่างๆเจ้าก็ลองไปติดต่อชาวนาสิเขามีเมล็ดเยอะเลยนะเจ้าอาจจะลองมาปลูกที่บ้านได้โอ้ผมนี่สายชาวนานะครับ ลุงทิศ ลองมาหาชาวนาสิ เอาละ เจ้ามาแล้วข้ามีเมล็ดมากมายเลยเจ้าลองมาดูสิ ความสัมพันธ์บวกสิบ ลองเลือกดูนะถ้าถูกใจไหนก็เอาไปหาปลูกได้เลยถ้าไม่มีจอบขุดดินก็ลองไปหาช่างตีเหล็กดูนะ มีเงินอยู่พันหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังซุ่มดูเป้าหมายอยู่ยังยังไม่ได้ไปไหนหรอก ตอนนี้เรากำลังขาดแคลนอาหารนะเจ้าช่วยไปหาให้หน่อยสิจัดไป คือ quest เนาะ เดี๋ยวชาวนาจะไปไหนขอซื้อของก่อน อ้อ เมล็ดมันฝรั่งเมล็ดข้าวโพด เมล็ดฟักทอง เมล็ดสตรอเบอรี่เมล็ดพริก เมล็ดทุเรียน อันนี้รดน้ำแน่เลยใช่ไหมสปริงเกอร์ ใช่เลยจะได้ไม่ต้องมารดน้ำทุกวัน ข้าวสาร อันนี้น่าจะกินอาหารได้นะ เออ เอาไงดีกะหล่ำปีฝรั่ง อ่าเอาเป็น มันฝรั่ง ละกัน ซื้อไปเลย โอ้โหให้เรื่องอย่างนี้ด้วย ขอแบบ สามร้อยมาก่อน ขอดูว่าเอออะไรยังไง แล้วนี่ใคร ยายสมศรี เจ้าสนใจพวกลึกลับบ้างหรือเปล่า มันมีตำนานของช้างปีศาจที่เกิดขึ้นแบบประหลาดในดินแดนนี้ และมันก็น่ากลัวมาก ภารกิจสำเร็จแล้ว แต่มันก็ยังเป็นแค่ตำนานนะ มีจริงไหมก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ ไม่มีการพูดคุยอะไรทั้งนั้น คนนี้ล่ะ เฮ้เจ้าหนูอาร์ตไทยสวัสดีปีใหม่นะ ปีนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เฮ้ย ตามหาช่างเหล็กนะ แต่ก็ลองไปเข้าบ้านหลังนี้ดิที่มีมีปล่องควันน่ะ เขามีเครื่องมือเพียบเลยล่ะ นั่นไงดีนะซื้อ ซื้อแบบประหยัดอะ น่าจะบ้านหลังนี้นะครับ ช่างตีเหล็ก โอ้ ในร้านนี้น่าจะมีอาวุธและเครื่องมือดีๆให้เราได้ลองนะ คุยกันหน่อยสิ ช่างตีเหล็ก นี่เจ้า ช่วยอะไรข้าทีสิ ตอนนี้ข้ากำลังทำเครื่องมือแต่เราไม่มีฟืนเลย เจ้าช่วยไปหาไม้มาให้หน่อยสิ สักสิบอัน แต่เดี๋ยว ผมขอนี่ก่อนนะฮะ ผมต้องการจอบหนึ่งอัน ใช่ แล้วก็ถังน้ำหนึ่งอัน ชัดเลย พอบอกว่ากี้มันบอกว่ามันใช้ฝักฝักบัวได้ แต่น่าจะไม่ได้แล้วเนาะ ค้อน ก่อสร้างข้ามเมือง ทุบหินเนี่ยจะทุบหินมา โอ้โห ซื้อแป๊บเดียว ตังบอแบแล้ว เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ค้อน เอ๊ะ เมื่อกี้ถือทิ้งเหรอ เดี๋ยว ของหายไปแล้ว อ้าว อ้าว งง ไม่ เราไม่ได้จะทิ้ง เราแค่ หรือว่ามันต้องลาก ใช่ไหม โอ้โห เราทิ้งทรัพย์สินมูลค่า สามร้อย กว่าบาทไปเมื่อกี้ ช่างเป็นความรู้ที่ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เผลอทิ้งไปเฉยเลย เฮ้ย เป็นไงบ้างล่ะ เจ้าสนใจเครื่องมือดีๆไหม เรามีขายเพียบเลย เดี๋ยวให้ไปตัดไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับ คือ คือตอนนี้ผม teleport มานะ อ่ะ กำลังจะหาไม้ แต่เดี๋ยวนะ ไม้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เราต้องถือมีดเนาะ เราอยากปลูกต้นไม้อะอ๋อมันมี stamina ตรงนั้นนี่ ใช่ไหม เดี๋ยวนะไม้หาจากไหนวะเนี่ย คือเมื่อกี้ผมลองกลับเข้าไปใหม่ใช่ไหมแล้ว ว่าจะไปหาไม้ มัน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 หาไม้มันก็ต้องใช้ขวานตัดต้นไม้ถูกปะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นราคาขวานอะ ราคาแปดร้อย เออป่านนี้ดูเงียบเหงาแปลกๆวังเวงนะเนี่ย ก็ต้องระวังหน่อยแล้วกันนะ นี่อะไร โอ้โหใบตำลึงเก็บมาเลย นะ โอ้นี่ก็เห็ด อะไรเมื่อกี้เหยียบอะไรอะ รังข้าวสารเห็ดนี่ดีนะหาเก็บได้ไม่ยากเลย เออตอนนี้เรามีเริ่มมีปัญหาแปลกๆแล้ว คือพวกทหารยามมันจะหายตัวเข้ามาในป่าตลอด หรือว่า ตำนานนั้นจะเป็นจริงแล้วล่ะเรื่องของช้างน่ะใครจะคิดว่าช้างทำเรื่องแบบนี้ได้ ก็ตั้งแต่ คุกนั้นถูกทำลายพวกสิ่งแปลกๆก็เข้ามาหาช้างเลย ช้างเริ่มเปลี่ยนไป มันทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อได้เช่นโฉบกระชากหัวเอาผู้บริสุทธิ์ไปทำมือช้าง โอ้ยิ่งคิดก็ยิ่งน่ากลัว หวังว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นเรื่องจริงนะ ข้ากลัวจริงๆเจ้าก็อย่าลืมไปฝึกทหารล่ะก็อาจจะมีอะไรยังดีที่เจ้าอยากจะรู้นะ ก็อยากรู้แล้วครับเดี๋ยวขอเก็บเห็บก่อน ไอ้ไอ้กระต่ายนี่มันมันมันไม่น่าที่จะ เราไหวมันเข้าไปตุยหลังมันได้ปะ ไม่ใช่ตีตัวหนึ่งโดนสองตัวนี่แม่นปะ แม่นแม่นหรือไม้ เก็บไปตำลึงก่อน เห็ด โอ้ยเก็บอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มีถ้ำนะไม่น่ามีไม้ มีแอปเปิลปะโอ้โหมะเขือเทศใครมาวางไว้อย่างเงี้ย ต้นไม้พวกนี้ให้ผลไม้ที่ดีเลยนะเนี่ย ไอ้นี่มันตีเราชัวร์เลยกระโดดก่อนนั่นไงโอ้โหสี่สิบสามสกิดสองทีตายเลยเหรออุ้ย